สวัสดีทุกคนวันนี้รีวิว 2026 Toyota Land Cruiser Land Cruiser เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถขั้นสูงสุดมาโดยตลอด เป็นยานยนต์ที่หลายคนในปากีสถานไว้วางใจ ในด้านสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้และความแข็งแกร่งด้วยรุ่นปี 2026 เราจะคาดหวังอะไรได้บ้าง Toyota จะนำเสนอความก้าวหน้าอะไรบ้างให้กับรถ 4x4 อันเป็นสัญลักษณ์นี้มาดูกัน ก่อนอื่นเลย Land Cruiser ยังคงมีรูปลักษณ์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้สำหรับปี 2026 เราคาดหวังว่าจะมีการออกแบบที่ยังคงความโดดเด่น ในขณะที่ผสมผสานสไตล์ที่ทันสมัยลองนึกถึงส่วนหน้าที่โดดเด่นและบึกบึน อาจมีกระจังหน้าที่โดดเด่นขึ้นและไฟหน้าเลดที่ดุดัน เราคาดว่าจะมีการออกแบบที่แข็งแกร่ง และมีจุดประสงค์ชัดเจน โดยมีคุณสมบัติเช่นกันชนหน้าแบบรับน้ำหนักหนักแผ่น กันกระแทกและซุ้มล้อที่บานออกเพื่อเน้นย้ำความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด ท่าทางจะกว้างและมั่นใจ พร้อมที่จะรับมือกับทุกสภาพภูมิประเทศที่ปากีสถานโยนใส่ การออกแบบด้านท้ายน่าจะใช้งานได้จริง และใช้งานได้จริง โดยมีประตูท้ายขนาดใหญ่ และอาจมีประตูหลังแบบพับแยกได้เพื่อให้เข้าถึงพื้นที่เก็บสัมภาระได้ง่าย เรากำลังมองหา Land Cruiser ที่เป็นทั้งการแสดงออกถึงพลังและเครื่องมือสำหรับการผจญภัย เมื่อก้าวเข้าไปภายใน Land Cruiser ปี 2026 จะเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัย เป็นรถที่ต้องนั่งสบายตลอดการเดินทางไกล พร้อมฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด ระบบ Infotainment จอสัมผัสขนาดใหญ่ความละเอียดสูงเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้อย่างราบรื่นกับ Apple CarPlay Android Auto และอาจรวมถึงระบบนำทางขั้นสูงที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับถนนในปากีสถาน เราคาดหวังว่าจะมีระบบเสียงระดับพรีเมียมสำหรับการขับรถทางไกลข้ามประเทศ แผงหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบ จะให้ข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมด ในขณะที่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ระบบเตือนออกนอกเลนและกล้อง 360 องศาจะช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความสะดวกสบาย เบาะหนังพรีเมียมลายไม้ และวัสดุสัมผัสอ่อนนุ่มจะสร้างบรรยากาศที่หรูหราห้องโดยสารกว้างขวาง สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 7 หรือ 8 คนจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มใหญ่ เราอาจได้เห็นตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย รวมถึงเครื่องยนต์เบนซิน V6 เทอร์โบชาร์จอันทรงพลังหรือแม้แต่ระบบส่งกำลังไฮบริดเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น เครื่องยนต์ดีเซลที่แข็งแกร่ง ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องแรงบิดก็ถือเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานแบบออฟโรดระบบ 4x4 ขั้นสูงที่มีโหมดการขับขี่หลายโหมดับเฟืองท้ายแบบล็อก และการตั้งค่าช่วงล่างที่ซับซ้อน จะทำให้ Land Cruiser สามารถพิชิตทุกภูมิประเทศได้ตั้งแต่ภูเขาที่ขรุขระทางตอนเหนือไปจนถึงทะเลทรายทางตอนใต้ คุณสมบัติต่างๆ เช่นระบบควบคุมการคลานการเลือกสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย และระบบช่วงล่างที่แข็งแกร่ง พร้อมระยะยุบตัวที่ยาวนานจะทำให้แม้แต่เส้นทางที่ท้าทายที่สุดก็ยังสามารถควบคุมได้ เราคาดหวังว่าจะมีระยะห่างจากพื้นมุมเข้าและออกและความสามารถในการลุยน้ำที่ยอดเยี่ยม ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และ Land Cruiser ปี 2026 จะมาพร้อมกับชุดคุณลักษณะด้านความปลอดภัยที่ครอบคลุม Toyota Safety Sense ซึ่งมีคุณสมบัติต่างๆ เช่น ระบบป้องกันการชนก่อนเกิดเหตุ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ และระบบตรวจจับจุดบอด จะเป็นอุปกรณ์ มาตรฐาน หรือมีให้บริการทั่วไป ถุงลมนิรภัยหลายใบโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่ง และระบบควบคุมเสถียรภาพขั้นสูงจะช่วยปกป้องผู้โดยสารได้สูงสุด